สวัสดีครับ นี่คือซูเปอร์โนวาคอมิกแล้ววันนี้เราจะไป ดูประวัติของซูเปอร์ฮีโร่หญิงคนหนึ่งที่โด่งดังมาก ก็คือ Wonder Woman นั่นเอง โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ประวัตินี้ถูกเผยใน Secret Origin เล่มที่ 6 เรื่องนี้เริ่มที่เกาะอเมซอนเนียน ดินแดนที่ไม่มีผู้ชาย แม่ของไดอาน่ารู้สึก เศร้าเสียใจเพราะว่า เธอไม่สามารถมีลูกได้ แม่ของเธอเลย สร้าง เด็ก ทารกมาจากดิน หลังจากนั้นเทพเจ้าซูสได้มา และ ลงมาที่ทะเลนั้น แม่ของเธอไม่สามารถบอกไดอาน่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ แต่ไดอาน่าก็รู้สึก เศร้าเสียใจ ที่เธอและเธอคิดว่าเธอไม่ใช่ชาวอเมซอน แม่ของเธอ ปกป้องเธอตลอดเวลา แต่ไดอาน่าคิดว่า เธออยาก เป็นอะไรมากกว่านั้น เธออยากสำรวจโลก เมื่อเธอได้บอกเรื่องราวนี้เกี่ยวกับเพื่อนให้เพื่อนของเธอฟัง เพื่อนของเธอได้เดินหนีออกจากเธอ และบอกให้ไปจากที่นี่ซะ ไปออกเกาะอเมซอนซะ และไม่กลับมา เพราะว่าเธอไม่ใช่ ชาวอเมซอน แต่เธอเป็นแค่ ดินทราย ในคืนนั้น มีเทพเจ้าองค์หนึ่งได้มาหาเธอ และบอกเธอว่าเธอไม่ใช่แค่ดิน ทราย เธอเป็นอะไรที่มากกว่านั้น หลังจากนั้นกัปตันเทเวอร์ได้ ทดสอบการบิน แต่ว่า กัปตันเทเวอร์ได้ตกไปที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเอง สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้ดูดเครื่องบินของกัปตันเทเวอร์เข้าไป และกัปตันเทเวอร์คิดว่าเขาน่าจะไป ลงจอดที่เกาะ หนึ่ง ซึ่งเขาไม่รู้เป็นเกาะอะไร แต่โชคดีไดอาน่าได้เห็นเข้าพอดี และไปช่วยเขา ไดอาน่า บอกว่านี่เป็นเกาะอเมซอน เกาะที่ไม่มีผู้ชาย แล้วเทเวอร์ได้บอกว่านี่น่าจะเป็นสวรรค์ ไดอาน่าไม่ได้คิดอย่างนั้น ไดอาน่ายกเขาขึ้น แล้วก็เดินไปที่เมือง และเธอ ระหว่างทางนั้น เธอคิดว่านี่น่าจะเป็นตั๋วที่ดีสำหรับการออกนอกเกาะอเมซอนไปสำรวจโลก นี่คือประวัติของ Wonder Woman version New 52 ขอบคุณที่เข้ามารับชม กด like ถ้าถูกใจ กด subscribe ถ้าอยากได้วิดีโอแบบนี้อีก comment ให้ผมรู้ว่าคุณคิดอะไร และเจอกันคลิปหน้า